โอ้โหดนตรีเข้ามากเลย ดนตรีเข้ามากเลยอ่ะ เออดึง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  เอาอะไร เอาหน้าสวยๆบ้างได้ไหมโอ้ยเสื้อหลุดแล้ว เอาคอเสื้อดีๆหน่อย
แบบไม่ใส่แว่น
ทำดีๆ โอ้ยจุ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  ตาจะตกใจตื่น โอ้ย ตกใจตื่น เอา โอเค